แล้วกำลังเสริมแล้วกำลังแล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงแล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เอาละพรรคพวกเอาละ
หลบไป หลบไป
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังแล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่น
หลบไป หลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเอาละพรรคพวก
หลบไป หลบไป ทิ้งปืนเลยนี่มือวางบนหัว
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่
หลบไป หลบไป หลบไป
เห็นป่า
Okay, let's go.
เอาละพรรคพวกไปต่อ
ลบทราบแล้ว หลบไป หลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
หน่วยที่สองไปได้ระวัง
หลบไป
ครับผม
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่น
หน่วยที่สองไป
หลบไป หลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันให้ตายสิเอาละพรรคพวกไป
หลบไปหลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเราจะบุกอัด
หลบไป
ครับผม หน่วยที่สอง
หลบไป ทราบแล้ว
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน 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 ให้ตายสิ
หลบไป หลบไปทราบแล้ว หลบไป หลบไป
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
ทิ้งปืนเลยดิเอามือวางบนหัว
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเราจะบุกอัด
หลบไป ทิ้งปืนเลยเอามือวางบนหัว
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันให้ตายสิเอาละพักพวก
ครับผม